บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุ่ง อ่านว่า ทออุงอทุงไม้เอกทุ่ง ฉันไปทุ่งนากับแม่ ทุย อ่านว่า ทออุยอทุย ควายของฉันชื่อทุย เทียม อ่านว่า ทอเอียมอเทียม แม่ค้าขายกระเทียมอยู่ที่ตลาด แทง อ่านว่า ทอแองอแทง เขาถูกมีดแทงจนได้รับบาดเจ็บ แท่ง อ่านว่า ทอแองอแทงไม้เอกแท่ง น้องกินไอศกรีมหนึ่งแท่ง แท้ง อ่านว่า ทอแองอแทงไม้โทแท้ง สุนัขของฉันแท้งลูก ธง อ่านว่า ทอโอะงอธง ฉันยืนตรงเคารพธงชาติ นัด อ่านว่า นออะดอนัด ยายของฉันมีนัดไปตรวจสุขภาพ นาที อ่านว่า นออานา ทออีที ตอนนี้เวลา 10:05 น.นิ่ง อ่านว่า นออิงอนิงไม้เอกนิ่ง ฉันนั่งอยู่นิ่ง ๆ ไม่ได้ เน่า อ่านว่า นอเอาเนาไม้เอกเน่า ขยะส่งกลิ่นเหม็นเน่า แนว อ่านว่า นอแอวอแนว รั้วบ้านของฉันเป็นแนวนอน บ่น อ่านว่า บอโอะนอบนไม้เอกบ่น ยายของฉันเป็นคนขี้บ่น บัว อ่านว่า บออัวบัว แม่ชอบกินแกงส้มสายบัว บำ อ่านว่า บออำบำ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ชอบเต้นระบำ